ก็สวัสดีเช้าวันที่สองของชาวไลน์เรนเจอร์กันทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเข้ามาสู่วันที่สองแล้วนะครับของการทดลอง และสำหรับการเข้าเกมมาในวันนี้นะครับ เราจะได้รับอีก ห้า ตั๋วกาชาจาก เจ็ด Day Fest นะครับ แล้วก็จะได้รับอีก สิบ ตั๋วกาชาจาก เจ็ด Day Fest อีกเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของตาราง เจ็ด วันของผู้เล่นใหม่นะครับ เราจะได้รับอีก สิบห้า ตั๋วกาชานะครับ แล้วก็อีก สิบ ตั๋วกาชานะครับ เราจะได้รับจากมินิเกมของโคโลโบกินทามะครับ นี่ครับ อีก สิบ ตั๋วกาชา แล้วก็อีก ห้า ตั๋วกาชา เราจะได้รับจาก stage หลักนะครับ เป็นในส่วนของด่านที่ สามสิบ นะครับ เราจะได้รับอีก ห้า ตั๋วกาชา และมาดูในส่วนของ ruby นะครับ ในส่วนของ ruby ในวันนี้เราจะได้รับอีก ยี่สิบเอ็ด ruby นะครับ เพราะว่า level up เมื่อวานเราเลเวลที่ สามสิบหก แล้วก็มาวันนี้เราเลเวลที่ สี่สิบสาม สำหรับป้ายเหลืองการอัพเลเวลจะได้รับเลเวลละ สาม ruby รวมกันก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด ruby นะครับ แล้วก็จะได้รับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ruby จากเคสโบนัสนะครับ นี่ครับ อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ruby แล้วก็จะได้รับอีก ห้าสิบ ruby จากการทำภารกิจเคลียร์ stage ด่านที่ สามสิบ ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับจะได้รับอีก ห้าสิบ ruby จากการเคลียร์ stage ด่านที่ สามสิบ นะครับสำหรับวันที่สองของเรานะครับ เราจะได้รับตั๋วกาชาอยู่ที่ ห้าสิบห้า ตั๋ว แล้วก็ในส่วนของ ruby นะครับ ในส่วนของ ruby เราจะได้รับอีก สองร้อยยี่สิบเอ็ด ruby แล้วก็พอเอามารวมกับเมื่อวานนะครับ เราจะได้ตั๋วกาชาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ตั๋วกาชา และในส่วนของ ruby นะครับ เราจะได้รับอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบหก ruby นะครับ สำหรับการทดลองในวันนี้นะครับ ก็ขอจบการทดลองไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่วันที่สามครับ ขอบคุณครับ